สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนเด้อ ลง YouTube ค่ะ พิธีคุณยาย มาเอิ้นขวัญเด้อ มาเอิ้นขวัญลูกหลานลดลง มาส่อนขวัญลูกขวัญหลาน เอาเมือเฮือนเมือซาน
ตั้งขอบเพิ่นพังเลยเด้
เออบาดดีฝีหอม เป็นหยังก็ได้ เฮ็ดดีไว เพิ่นเว้า
เหยียบลำกูจะเลย
โอ้ย เขาบ่เหยียบดอก
เอามาตั้งเทียน
เอาใส่เลย
เอาเกี่ยวข้าวแล้วเหรอวะ เอามาตั้งเทียนนี่สิ ใส่กับไฟบัดนี้ เอามาตั้งเทียน ยาใส่ เอาค่อยก็ใส่หั่นเด้ เอาหญ้าไปใส่อะไรอยู่น้ำหญ้า เดี๋ยวสิกินหญ้าดิ กินหญ้าบ่ว่าเอาจานเนาะ หญ้าว่าจะเอาอันใบตอง
เอาบ่เป็นหยัง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ โบราณบ่มีจานดอกยาย
เอาใส่ละไข่ ซุ้มไข่ที่ใส่
อยู่ในสิบข้าว
เออ ไข่กับปั้นข้าวแหละ
ข้าวอันหนึ่งอยู่พุ้น ข้าวเย็นนี่มาก่อน ข้าวนึ่งให้มันสุก
เลี้ยงใจก็บ่มาเลยบ่
อะไรอยู่ ยาเรามีหมดร้านขายไม่ซื้อละ
อ่ะ แป้งค่อยนี่
อันเดี๋ยวมา
เอามาใส่ แป้งภาพอย่างดี เพราะยายมากเลย ลิปสติกมีอยู่ลิปนั่นน่ะ
ลิปก็มี
ฮะ เอาลิปก็มีนี่
ค่ะ เป็นหยังคือบ่กอไว้
ของยี่ห้ออย่างดีพุ้นน่ะ
ใส่พี่ลิปจะใส่ลิป หาลิปให้เพิ่นก่อนเอา
อ่ะ เกาะให้ไว้
เอา นั่ง นั่ง ไปนั่งลงไป เดี๋ยวพ่อจะดูรถเนี่ย เผื่อรถมันวิ่งมา
มีน้ำไหม
กระบุงหูเขายังว่าเอาอีหยังแน่กระบุงหู
อ่ะ
บ่มีน้ำเด้อ
นี่ล่ะ
เพื่อนมากินเพื่อน
มากินเฮือน มากินเฮือน
เมื่อเราก็มากินเฮือนพุ่นละ
เออ
กินเฮือนไป
เออ นี่ห้องน้ำใสๆพุ่นละอยู่เฮือน
เออ นี่เด้ นี่เด้ ใส่เบิดแล้วแว่นหวี
ลงเบิดแล้วอยู่ในรถกับเด็กน้อย มันหลายคนมันกินเนาะ เด็กน้อยนั่นก็ไป
อาลูกบาดนี่
เออ เสือเขา
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เขาก็เอานี่ล่ะยาย
เอาลูกซอนมาดิ
บ่ เพิ่นคันเพิ่นไปบอกเฮาว่ามีอันนั้นอันนี้ เฮาก็ได้แจ้งมา
แม่บ่เชื่อล่ะ
หลบไป พี่เองนะชอบเดินไปเดินมา
เอาลูกซอน
แม่น ไปทางฮับเอานี่ ฮับเอาแล้วก็ห่อเมื่อ
โอ้ย
อ้าว บัดนี้ให้ไผซอน
เอา พักละซอน
ฮ้อนๆ พุ่นแล้ว ดาด
เอามาทำไม
เอามาแล้ว
บ่ คันซอนธรรมดาตัวค่อยคือบ่ได้
น้ำตาล น้ำตาล
นั่นล่ะกันได้กัน
บ่เป็นหยังดอก อยู่บ้านก็แต่งไว้อยู่
ข้าวต้มกับของหวานคือกันนั่นล่ะ
เอ้า
เออ หวานคือกันแล้วข้าวต้มกัน ข้าวต้มแฮงหวาน
เออ
ผ้าบ่
ผ้าตะเลินห่อเพิ่นเมือ
อันผู้ใดอยู่เฮือน
เขายายโนะ เขาป้าเรียบ
บอก
กูต้องมาสอนขวัญ
เออ อันเด้บ่เห็นแต่บอกให้มาถ่ายคลิปอยู่หั่น
นั่นเพิ่นคือว่าบ่ เอาขึง เอาสวิงมาสอน เอาขึงคำมาห่อน บ่ยังก็สอดสักขึง เออ ขึงก็ห่อน
ตอนนั้น
มันมักจะเพิ่นเอาสวิงซ้อนเนี่ย
บ่
เออ หัวบางที
ทางบ้าน
หัน เออ หันหัวเมือบ้านเฮา
ไปมา
อีนั่นจะฮับเอา
ผ้าห้อง ห้องสามเทื่อแล้ว ให้ขางเด้อ
โอ้ยยังลูกเดียว โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้ตั้งท่าก่อนแม่
อีหยังก็
เออ
เออ สองผัวเมียหั่นล่ะ อ้าว
ตั้ม ตั้ม
ตั้มเอ้ย อามเอ้ย ตั้ม
อาย อาย
อามเอ้ย ตั้มเอ้ย อามเอ้ย
อาย ห่วย
อาย เออ อาย เออ
เออ ว่าเอ้ย มันน้อยหินสิงเต็มหญ้าเดี๋ยวให้ข้าวเอ้ย มาซื้อมาเอาข้าวเอาของมาเจ้ามาเลี้ยงเลยเลยท่าน
เออ มาซ่อนเอาขวัญได้นี่ อายเอ้ย ตั้มเอ้ย เมือเด้อ เมือเฮือนเมือซานเฮาเด้อ
จักบางยิงก็เจ้าหลังลายเอ้อ หลายเอ้ย จักว่าสองก็คือแม่อย่างนั้นเลยว่า มาถือซ้ำมาถือเจ้าหลังลายเอ้อ มาเด้อ
มาเด้อ ขวัญเอ้ย เด้อ อายเอ้ย ตั้มเอ้ย
อายเอ้ย เมือเฮือนเฮาเด้อ ตั้มเอ้ย
เด้อ มาถือเสียงกำหยา
ฮอดเฮือนแล้วบาดนี้
ฮอดแล้วล่ะ